สวัสดีค่ะ วันนี้ Travel Friend สาขาเซ็นทรัลโคราชนะคะ ก็จะมานำเสนอโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้านะคะ ผู้ที่สนใจในเรื่องของการทำวีซ่าท่องเที่ยว หรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยือนนะคะ เรามีโปรโมชั่นอยู่ที่นะคะ 8,999 บาทนะคะ เฉพาะโปรโมชั่นในเดือนกรกฎาคมเรารับเพียง 110 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะใช้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ เดินทางเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะไปประเทศไหนก็ได้นะคะในเรื่องของการทำวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมเยือน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 8,999 บาทนะคะ One Stop World Service หรือว่าการให้บริการของเรามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับในเรื่องของการให้บริการ One Stop Service นะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะการแปลเอกสารทุกฉบับนะคะ การเขียนจดหมายรายงานตัว การกรอกฟอร์มใบสมัครนะคะ การทำแผนการเดินทาง การจองโรงแรม การจอง ตั๋วเครื่องบินนะคะ การให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราดูแล ในวันยื่นวีซ่าแล้วก็รอรับผลวีซ่านะคะ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าไม่ผ่านนะคะ ถ้ายื่นวีซ่าครั้งแรกแล้วไม่ผ่านเนี่ย เรายื่นให้ใหม่ฟรีนะคะในครั้งที่ 2 ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าบริการเลยนะคะ เรายื่นให้ใหม่ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาเพื่อขอคำแนะนำหรือว่าปรึกษาได้เลยนะคะในเบอร์โทร 0629978303 นะคะ หรือจะ add เป็นไลน์เข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ เบอร์เดียวกันนะคะ 0629978303 นะคะ หรือถ้าใครที่มีโอกาสนะคะมาที่ สาขาก็เข้ามาติดต่อได้ที่เซ็นทรัลโคราชนะคะชั้นที่ 3 นะคะสำหรับ Travel Friend เซ็นทรัลโคราชก็ขอฝากโปรโมชั่นดีๆ ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ ใครที่จะมีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าไปเยี่ยมญาติเยี่ยมแฟนเยี่ยมสามีก็แล้วแต่ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ